Garmin Forerunner สองสามห้า เครื่องนี้นะครับ เปลี่ยนชุดหน้าจอใหม่กับทางร้าน ร็อคลีไบค์ เสร็จเรียบร้อย อันนี้เป็นชุดหน้าจอของเดิมที่ แตก ชำรุดนะครับ ก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยกลับมาแสดงผลภาพได้ตามปกติ ชาร์จไฟเข้าเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็ถอดสายชาร์จนะครับ ตรงนี้ ไฟเซ็นเซอร์ heart rate ก็ทำงานได้ตามปกตินะครับ ก็นำไปจับสัญญาณ จี พี เอส ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันนะครับ รายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อยนะครับ ปุ่มย้อนกลับ นะครับ นะฮะ ปุ่มย้อนกลับ ปุ่มเลื่อนลงนะครับ เซ็นเซอร์ heart rate วัดอัตราการเต้นหัวใจได้ตามปกตินะครับ พร้อมที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้านะครับ ปุ่มเลื่อนลงเลื่อนขึ้นนะครับ ย้อนกลับนะครับ ปิดไฟหน้าจอ เปิดไฟหน้าจอก็ทำงานได้ตามปกติ พร้อมที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้า ก็ต้องแจ้งให้ทราบเหมือนเดิมนะครับ ว่าเครื่องทุกรุ่นทุกยี่ห้อเขาไม่ได้เปิดซ่อมนะครับ การเปิดซ่อมก็จะไม่สามารถใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้อีก แต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำราดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นได้ตามปกตินะครับ ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์เรายินดีให้บริการใช้อะไหล่Garminแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขอบคุณมากครับ